บ้านพระพลายรมิดา แอบซุ่มคว้าลูกชายเศรษฐีเมืองไทย ถูกว่าสวยไม่พอเป็นนางเอกช่องหลากสี ขอใช้ฝีมือพิสูจน์ตัวเองเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวที่น่าจับตามองสำหรับพระพลายรมิตา ถูกว่าสวยไม่พอเป็นนางเอกช่องหลากสี ขอใช้ฝีมือพิสูจน์ตัวเองเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวที่น่าจับตามองสำหรับพระพายรมิดา พีรพัฒน์นางเอกคลื่นลูกใหม่ของช่องหลากสี ที่ได้เล่นละครประกบกับพระเอกเบอร์หนึ่งของช่องอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศนางเอกสาวหน้าหวานเล่าให้เราฟังว่าตอนที่ได้เข้ามาทำงานในช่องตอนแรก เข้ามาเป็นผู้ประกาศคั่นรายการก่อน ตอนนั้นเขาเปิดรับสมัคร คุณแม่ก็ถามว่าหนูสนใจไหม ซึ่งตอนนั้นหนูอยู่ม หก และจะว่างหกเดือนหลังจากที่สอบติด ก็เลยมาลองมาหาประสบการณ์ดู ที่อยากลองเข้ามาทำงานในวงการ เอาตรงๆนะคะ ตอนนั้นอยากมีตังค์อยากหาตังค์แล้วก็เข้ามาทำ ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะได้มาเป็นนักแสดง ระหว่างที่เป็นผู้ประกาศข่าวคั่นรายการ ก็ได้ลองไปแคสมาสองรอบ รอบแรกไม่ผ่าน และก็ได้มาลองอีกครั้ง เอาจริงๆ ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะได้มาเป็นนางเอก แต่พอมีโอกาสก็ได้มาเป็น ซึ่งพอได้โอกาสมา ก็คิดว่ามันไม่ใช่ทุกคนนะ ที่จะได้โอกาสดีๆแบบนี้ และต้องยอมรับว่าพระพายเป็นนางเอกที่โดนพูดถึงในเรื่องของรูปร่างหน้าตาเช่นกัน ซึ่งพระพายตอบเราว่า ตอนนั้นคิดว่าฉันทำอะไรผิด แต่ก็บอกตัวเองว่าเราก็ได้แค่นี้ก็ไม่รู้จะทำอย่างไร ก็ได้จะบอกตัวเองว่าทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีก็พอ และหากย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ เรียกว่างานเข้าไม่น้อยสำหรับนางเอกสาวอย่างพระพายรมิดา หลังมีชาวเน็ตเปิดวาร์ปอ้างว่าเธอคือสาวปริศนาที่เวียร์ ศุกลวัฒน์ควงไปเช่ารถที่จังหวัดน่าน และเดาว่าอาจจะไปถ่ายละครที่เล่นด้วยกันทำให้คนเข้าใจผิดว่าเป็นเบลล่ารานี แต่ก็มีบางรายโยงว่านี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้หนุ่มเวียร์เลิกรากับสาวเบลล่าก็ได้ จนมีบางคนไม่พอใจ ซึ่งก่อนหน้านี้ผู้จัดการของพระพายก็ออกมาชี้แจงกับสื่อดังไปแล้วว่า พระพายไม่เคยไปจังหวัดน่านกับหนุ่มเวียร์ มีหลักฐานเป็นไฟล์บินในวันที่เกิดประเด็นขึ้นด้วย ล่าสุดชาวเน็ตยังงัดอีกหนึ่งหลักฐานมาช่วยสาวพระพายนั่นก็คือ ภาพหวานของพระพายกับแฟนหนุ่มนอกวงการนามว่าแน่นโชติชนก ชิดชอบ ลูกชายคนเล็กของเนวินชิดชอบนั่นเอง และเมื่อเข้าไปส่องไอจีก็พบว่าฝ่ายชายเพิ่งลงรูปคู่กับพระพายเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานี่เอง ซึ่งเป็นการยืนยันว่าความรักของทั้งคู่ยังคงปกติดีเหมือนเดิม